พูดถึงรสชาติของน้ำจิ้มไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติว้าวสุดๆ ต้องมีชื่อของน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นอันดับต้นๆ อย่างแน่นอน เวลาเห็นคนจีนมาเที่ยวไทยและทำคลิปชิมอาหารไทย จะเห็นเขาทำหน้าว้าวแล้วก็เอานิ้วชี้ๆไปที่น้ำจิ้มตัวนี้อยู่ตลอดเลย เดาว่ามันคงให้รสชาติแบบที่อาหารจีนส่วนใหญ่ไม่มีละมั้ง เพราะอาหารจีนโดยเฉพาะแถบเหนือแถบตะวันออก รสชาติจะออกเค็ม มัน นัว หรือว่าเปรี้ยวอ่อนๆ พอพวกเขาได้มาลองน้ำจิ้มไทยแบบจัดเต็ม เปรี้ยวจี๊ด เผ็ดจี๊ด เค็มหวานครบในคำเดียว คงได้เหมือนลองอะไรใหม่ๆ มันตื่นลิ้นจนกลายเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ติดใจ ชิมไปชิมมาทีนี้คลิปสอนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสไตล์ไทยก็เต็มโซเชียลจีนเลย บางสูตรก็สอนกันแบบเป๊ะเวอร์ไทยแท้ แต่บางสูตรก็อาจจะขัดใจคนไทยอยู่บ้าง อาจจะมีบางพื้นที่ที่หามะนาวเขียวๆยาก ก็เปลี่ยนเป็นใช้เลมอนลูกสีเหลืองๆแทน หรือบางคนกินเผ็ดไม่เก่ง ก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้พริกหยวกหรือพริกหวานเพื่อแต่งสีแต่ง texture เอา แต่ไม่เป็นไรแอดว่าเรื่องนี้คนไทยเข้าใจได้ ทำอยู่เมืองนอกก็แบบนี้แหละ และแต่ละโพสต์ที่ได้แชร์น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรไทยๆไป ก็มีคนจีนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนไม่น้อยเลย เราก็ไปดูกันว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราบ้าง คนแรกก็บอกว่าน้ำจิ้มของไทยนี่สุดยอดมากจริงๆ ตอนนั้นฉันถามสูตรจากเพื่อนชาวไทยโดยเฉพาะ และส่วนผสมก็เป็นเหมือนที่คุณสอนเป๊ะเลย แต่ที่ไทยเขามักจะตำรวมกันนะ มันจะทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้น นอกจากนี้คนไทยบางคนเวลาทำกินเองที่บ้านยังใส่ถั่วลิสงบดลงไปด้วย ที่นั่นหาซื้อถั่วลิสงได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ถ้าใส่พริกน้อยลงรสชาติจะต่างกันมากไหมอ่ะ ฉันกินเผ็ดไม่ค่อยได้อ่ะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าต่างนะ แต่ถ้ากินเผ็ดหน่อยรสชาติมันจะอร่อยกว่ากันเยอะเลย คอมเมนต์ต่อไป ฉันกับแม่ชอบน้ำจิ้มนี้มากเลย แต่พวกเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ขอบคุณที่แบ่งปันสูตรนะ คนต่อไปก็บอกว่า ฉันทำอาหารไทยกินเองที่บ้าน แม่สามีชาวไทยเป็นคนสอนน่ะ โดยใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่ผักชีในปริมาณที่เหมาะสม ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว น้ำปลา และน้ำตาล คุณสามารถใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบ เพื่อแทนรสเปรี้ยว เผ็ด หรือเค็ม สิ่งที่คุณปรุงเองนั้นดีกว่าคุณกินในร้านอาหารอีก อาหารไทยที่คุณกินในร้านอาหารน่ะ ส่วนใหญ่จะมีรสหวานนำ แต่ฉันชอบรสเปรี้ยวมากกว่า คอมเมนต์นี้แอดก็ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงร้านอาหารไทยในประเทศจีนหรือเปล่านะคะ น่าจะแหละ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ใครเคยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยแท้ๆ จะรู้ดีว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ไม่ว่าจะกินคู่กับปลา กุ้ง หอย เนื้อ หรือผัก ก็อร่อยทั้งนั้น เผ็ดเปรี้ยวน่ากินมาก มีกลิ่นมะนาวอ่อนๆด้วย ฉันดูวิดีโอสอนและลองทำมาหลายครั้งแล้ว ฉันเคยกินที่ร้านอาหารไทยในเฉิงตูด้วย แต่ไม่เคยได้รสชาติที่ถูกใจสักที ฉันก็เลยลองกินบ่อยๆ แล้วก็ปรับรสชาติหลายๆ ครั้ง ตอนนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดของฉันอร่อยแล้ว คนต่อไปก็ถ่ายฝีมือตัวเองมาอวดนะคะ ฉันมาส่งการบ้านนะ เหมือนกับที่ทำขายในร้านเป๊ะเลย คอมเมนต์ต่อไป ของพวกคุณรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง ฉันว่ามันออกเผ็ดเปรี้ยวนะ หรือว่าฉันควรจะใส่น้ำตาลเพิ่มไหม คอมเมนต์ต่อไปนะคะ มีอะไรที่สามารถใช้ทดแทนมะนาวได้บ้างไหม แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า คุณสามารถแทนที่ด้วยน้ำส้มสายชูหรือไม่ใส่เลยก็ได้ มะนาวจะให้รสเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นหลัก คนต่อไป ฉันคิดว่าทั้งอาหารไทยและอาหารเกาหลีต่างก็ชอบใช้น้ำปลานะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ใช่ แต่รสชาติของน้ำปลาแตกต่างกันนะ น้ำปลาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีรสเค็มมากและมักใช้แทนเกลือ คนต่อไป การเตรียมวัตถุดิบหลายอย่างนั้นยุ่งยากมากเลยอะแต่ฉันก็ยังอยากกินอยู่ดี ฉันสามารถทำทีละเยอะๆแล้วเก็บเอาไว้ได้ไหม อีกคนก็ถามคล้ายๆกันเลยนะคะ ขอถามหน่อยว่าสามารถเก็บไว้ได้นานแค่ไหน แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ควรจะเก็บไว้แค่1สัปดาห์ในตู้เย็นนะ เพราะน้ำจิ้มนี้เก็บเอาไว้นานไม่ได้ มากสุดก็แค่1เดือน แต่ถ้านานเกินไปอาจจะถือว่าไม่สด เพราะมีผักชีแล้วก็ผักอื่นๆรวมอยู่ด้วย ไม่แนะนำให้แช่ทิ้งไว้นานเกินไป คนต่อไปนะคะ พริกของไทยอ่ะเผ็ดมากๆเลยนะ ใส่แค่นิดเดียวก็เผ็ดสุดๆแล้ว คนต่อไปบอกว่า ฉันชอบซอสสีดำๆที่กินกับไก่ย่างเสียบไม้ของไทยมากกว่า มันหอมแล้วก็เผ็ดด้วย คนสุดท้ายก็ถามว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาได้ไหม หรือจะสามารถใส่อะไรทดแทนได้บ้าง แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า คุณสามารถใส่เกลือแทนก็ได้ แต่ถ้าคุณใส่น้ำปลารสชาติจะดีกว่านะ เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์คนจีนเกี่ยวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา ดูเหมือนว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยจะไปไกลกว่าที่คิดนะ ทั้งทำกินเองแถมแชร์แจกสูตรกันไม่หยุด อะไรจะฮอตขนาดนั้น ถึงบางสูตรจะมองแล้วแบบนี่มันน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยจริงปะเนี่ย แต่ก็เอาเถอะบางพื้นที่มันหาวัตถุดิบยากเข้าใจได้ หรือมีพี่คนไหนอยู่เมืองนอก มีสูตรดัดแปลงน้ำจิ้มเด็ดๆ คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า